คลิปนี้จะบอกวิธีการตั้งชื่อให้กับเครื่อง iPhone นะคะ ใครที่ยังไม่เคยตั้งชื่อ iPhone เลย เราสามารถทำการตั้งชื่อได้นะคะ ไม่ว่าจะตั้งให้เป็นชื่อเล่น นามปากกา นามแฝง หรือว่าจะตั้งให้เป็นชื่ออะไร เราสามารถทำการตั้งชื่อให้กับเครื่อง iPhone ได้เลย และหลังจากที่เราทำการตั้งชื่อเสร็จแล้ว ในคลิปยังจะบอกวิธีการนำชื่อที่เราตั้งนั้นนะคะ ให้มาแสดงอยู่บนหน้าจอมือถือของเราด้วย เวลาที่เรากดดูที่หน้าจอนะคะ จะสามารถรู้ได้เลยว่ามือถือเครื่องนี้เป็นมือถือของเรา ซึ่งวิธีการตั้งค่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจากในคลิปเลยค่ะ ในการตั้งชื่อ iPhone ให้เรากดเปิดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้กดตรงคำว่าทั่วไป พอเข้ามาแล้วให้เลือกตรงคำว่าเกี่ยวกับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าการตั้งชื่อแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องการให้ชื่อเครื่อง iPhone ของเราเป็นชื่ออะไร สามารถพิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปในช่องนี้ได้เลย ของในคลิปมีการตั้งชื่อเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ชื่อที่ตั้งไว้ก็เลยจะแสดงตรงนี้ ทีนี้ใครที่กดเข้ามาที่ตรงหน้านี้แล้ว มีชื่อหรือข้อความอื่นแสดงอยู่ เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปตรงช่องนี้ได้เลย หรือใครที่เคยตั้งชื่อไปแล้วต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่ สามารถลบชื่อตรงนี้ออกนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อใหม่ที่เราต้องการได้เลย เมื่อเราได้ชื่อที่ต้องการแล้วนะคะ ด้านล่างจะมีคำว่าเสร็จหรือว่าดันคำนี้นะคะ ให้กดตรงนี้ได้เลยค่ะตอนนี้เราก็ทำการตั้งชื่อเครื่อง iPhone ของเราเรียบร้อยแล้ว เป็นชื่อนี้นะคะ ต่อไปในคลิปจะบอกวิธีการนำชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ ไปแสดงเอาไว้บนหน้าจอ iPhone นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีการให้ลากหน้าจอจากบนลงล่างแบบนี้นะคะ ลากจากบนลงล่าง พอเข้ามาแล้วให้เรากดค้างที่หน้าจอนะคะ กดค้างแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าจะมีคำว่าปรับแต่งขึ้นที่ด้านล่างนะคะ กดตรงคำว่าปรับแต่งจากนั้นจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เลือกสองอัน ให้เรากดตรงหน้าต่างที่เขียนว่าหน้าจอล็อก เสร็จแล้วให้กดค้างที่แถบเครื่องมือตรงนี้นะคะ กดค้างที่แถบเครื่องมือ เสร็จแล้วจะมีวิดเจ็ตต่างๆขึ้นมาให้เราเลือก เราสามารถกดเพิ่มวิดเจ็ตตรงนี้ หรือว่าจะลบวิดเจ็ตออกก็ได้นะคะ เวลาที่เราจะกดลบวิดเจ็ตออก ให้เรากดตรงเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ กดลบวิดเจ็ตที่เราไม่ต้องการออกได้เลยส่วนเวลาที่เราจะเพิ่มวิดเจ็ตนะคะ เราสามารถกดที่วิดเจ็ตตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใช้การเลื่อนนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนเพื่อเพิ่มวิดเจ็ตแบตเตอรี่นะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่าแบตเตอรี่ กดตรงคำว่าแบตเตอรี่นะคะ เสร็จแล้วจะมีวิดเจ็ตมาให้เราเลือกสองแบบนะคะ จะเป็นแบบอันเล็กนี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบอันยาว ส่วนอันที่เป็นแบบอันยาวนะคะ ถ้าเรากดเพิ่มเข้าไป พื้นที่ตรงนี้มันจะไม่พอนะคะ เขาจะต้องบังคับให้เราเอาวิดเจ็ตบางอันออก ให้เรากดตกลงนะคะ เสร็จแล้วไปลบวิดเจ็ตออกไปอันนึงนะคะ เพื่อที่จะสามารถเพิ่มวิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวได้ เสร็จแล้วกดเลือกวิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวค่ะ พอเลือกวิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวได้แล้วนะคะ ให้เรากดกากบาทออกจากหน้าจอนี้ เสร็จแล้วแตะตรงพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งนะคะจากนั้นไปที่มุมขวาบน กดตรงคำว่าเสร็จสิ้น เสร็จแล้วแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้วิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวถูกเพิ่มมาไว้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ใครที่ต้องการตั้งค่าให้ที่หน้าจอ iPhone นะคะ มีชื่อของเราแสดงอยู่ด้วย ให้ทำการเพิ่มวิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวนะคะ จะเห็นว่าใต้แบตเตอรี่นะคะ มีชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นี้แสดงตรงนี้แล้ว ทีนี้เวลาที่เราหยิบ iPhone ขึ้นมานะคะ ก็จะมีชื่อของเราแสดงอยู่บนหน้าจอเลยค่ะตอนนี้บนหน้าจอ iPhone ของในคลิปมีอยู่ สอง วิดเจ็ตนะคะ เดี๋ยวจะทำการปรับแต่งต่อโดยกดค้างที่หน้าจอนะคะ กดตรงคำว่าปรับแต่ง เสร็จแล้วเลือกตรงคำว่าหน้าจอล็อก กดค้างที่วิดเจ็ตนะคะ เดี๋ยวจะทำการลบวิดเจ็ตนี้ออกนะคะ ให้เหลือแค่วิดเจ็ตแบตเตอรี่อันยาวอันเดียว กดลบวิดเจ็ตที่ไม่ต้องการทิ้งนะคะ กดลบทิ้ง เสร็จแล้วก็กดแตะตรงพื้นที่ว่างนะคะ กดตรงพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดตรงคำว่าเสร็จสิ้นกดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้วิดเจ็ตเหลือวิดเจ็ตเดียวแล้วค่ะ บนหน้าจอ iPhone ของเราสามารถทำการปรับแต่งได้ เราจะให้บนหน้าจอของเรานะคะ มีวิดเจ็ตเดียวหรือว่าหลายวิดเจ็ตก็แล้วแต่เราตั้งค่าค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการให้มือถือของเราแสดงชื่อของเราอยู่บนหน้าจอด้วย อย่าลืมเลือกให้บนหน้าจอของเราใช้วิดเจ็ตแบตเตอรี่แบบยาวนะคะ ก็จะมีชื่อของเราแสดงอยู่บนหน้าจอค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ